ในดินแดนฝั่งบูรพาของประเทศไทย เรามีประตูสู่ประเทศเพื่อนบ้านอย่างกัมพูชามากมายหลายจุด ซึ่งมีความสำคัญด้านเศรษฐกิจการค้าการท่องเที่ยว รวมถึงจุดร่วมทางวัฒนธรรมหลายด้านที่คล้ายคลึงกัน วันนี้นะครับผมเดินทางมายังจังหวัดสระแก้ว มุ่งตรงมายังตลาดชายแดนคลองลึก หรือที่ใครหลายๆคนรู้จักกันดีในชื่อของตลาดโรงเกลือ ที่นี่คือย่านการค้าชายแดนที่คึกคัก เป็นที่แลกเปลี่ยนสินค้าเป็นจำนวนมากในแต่ละวัน ทั้งยังเป็นประตูเข้าออกของทั้งชาวไทย ชาวกัมพูชา และนักท่องเที่ยวต่างชาติ ที่เข้าไปท่องเที่ยวยังเมืองต่างๆในประเทศกัมพูชา ทั้งเมืองปอยเป็ด และเส้นทางที่เชื่อมไปยังเมืองเสียมเรียบ ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของประเทศกัมพูชาครับ ตามประวัติของจุดเริ่มต้นการก่อตั้งตลาดแห่งนี้ มีที่มาเหมือนดังชื่อที่เรียกกันว่าโรงเกลือครับ เพราะตรงจุดที่เป็นตลาดในปัจจุบัน เคยเป็นโกดังเก็บเกลือ เพื่อนำไปจำหน่ายในฝั่งกัมพูชาสำหรับใช้ในการหมักปลาเค็ม ต่อมาเมื่อความต้องการเริ่มลดลง ประกอบกับเกิดสงครามในกัมพูชา จุดดังกล่าวนี้จึงเป็นที่รองรับผู้อพยพสงครามชาวกัมพูชาที่หนีภัยสงคราม เข้ามายังฝั่งประเทศไทยเป็นจำนวนมาก เมื่อสงครามสงบลง ได้เกิดตลาดการค้าเล็กๆขึ้น ตรงบริเวณริมชายแดนฝั่งกัมพูชา ขายสินค้าอุปโภคบริโภค เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม แต่ด้วยสภาพภูมิประเทศอันทุรกันดารทำให้การค้าขายเป็นไปด้วยความยากลำบาก จึงมีการโยกย้ายตลาดเข้ามายังฝั่งไทย ก่อนที่จะพัฒนาขึ้นมาจนเป็นตลาดการค้าชายแดนบ้านคลองลึก หรือชื่อตลาดโรงเกลือดังที่เห็นในปัจจุบัน บรรยากาศการค้าชายแดนของตลาดแห่งนี้เริ่มต้นตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้า ซึ่งจะคึกคักกันทั้งผู้ซื้อและผู้ขาย เสียงการต่อรองราคาและเรียกลูกค้าในตลาด เพิ่มความมีชีวิตชีวาให้กับการเที่ยวชมตลาดอยู่เสมอ ส่วนโซนนี้จะเป็นแต่กระเป๋านะมีแต่กระเป๋ายาวเลย ในวันที่ผมเดินทางมานั้น ตลาดโรงเกลือเพิ่งผ่านเหตุการณ์น้ำท่วมมาหมาดๆครับ แต่เมื่อแก้ปัญหาลุล่วงไปได้ด้วยดี การค้าขายก็กลับมาคึกคักเหมือนเดิม จากข้อมูลที่ทราบมา พ่อค้าแม่ค้าที่นี่มีทั้งชาวไทยและชาวกัมพูชา สินค้าที่นำมาขายนั้นมีหลากหลายและมาจากแหล่งผลิตทั้งในไทยเอง หรือสั่งจากต่างประเทศ ทั้งกัมพูชา เวียดนาม จีน ฮ่องกง เป็นต้น ผมได้มีโอกาสพูดคุยกับแม่ค้าคนไทย ที่ค้าขายสินค้าในตลาดแห่งนี้มานานนับสิบปี จึงได้รู้ถึงบรรยากาศการค้าขายตั้งแต่ในอดีตมาจนถึงปัจจุบัน
แล้วก็ย้ายมาเรื่อยใช่ไหม ย้ายไป ไข่ไข่อะไร
โดยปกติแล้วพวกลูกค้าหรือว่าพวกนักช็อปที่เราเห็นกันแบบนี้ฮะ คือปกติแล้วเนี่ยเป็นคนไทยหรือว่าเป็นคนกัมพูชาครับ
แต่คนไทยน่ะจะมาเที่ยวที่นี่
อ่ะคนไทยก็มาเนาะ
คนไทยมาเยอะ
ครับครับ
แต่ไอ้ค้าขายนี่มีแต่กัมพูชาขาย
ไปในกัมพูชาเป็นเป็นพ่อค้าแม่ขาย
ใช่ใช่ทุกห้องเลยเนี่ย ห้องเป็นของคนไทยใช่ไหมแต่ให้กัมพูชาเช่า
อ๋อ ครับ อืม
ทุกวันเนี่ย
แล้ว
เนี่ยถามดูไม่มีคนไทยกี่หลังหรอกในเนี่ย
ครับ แล้วกัมพูชามีเข้ามาซื้อบ้างไหม
ก็มา
ก็มาอยู่
จ้ะ
ก็แสดงว่าก็ยังมีการค้าระหว่างไทยกับกัมพูชาอยู่
อืมเยอะซื้อเยอะเขาก็ส่งเยอะของกินของอะไรอย่างเงี้ย
จากการพูดคุยในครั้งนี้ทำให้ผมมองเห็นปัญหาอย่างหนึ่งในมุมมองของผู้ค้าขายคนไทย ที่เกิดความกังวลว่าเมื่อทั้งไทยและกัมพูชาเข้าสู่ เอ อี ซี แล้ว ประตูการค้าของที่นี่คงเปิดกว้างขึ้น และมีการปรับกลยุทธ์ทางการตลาดในระดับที่ซับซ้อนยิ่งขึ้น ตรงจุดนี้ทั้งภาครัฐและเอกชนจำเป็นต้องวางแนวทางการรับมือความเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นในไม่ช้านี้ นอกจากจะมีตลาดการค้าที่สำคัญแล้ว จุดสำคัญซึ่งถือเป็นประตูที่เชื่อมกันระหว่างสองประเทศก็คือจุดผ่านแดนด่านคลองลึก ตรงนี้ถือเป็นสถานที่สำคัญสำหรับคนไทย คนกัมพูชา และนักท่องเที่ยวจากทุกสารทิศที่มารวมตัวกันณจุดนี้ครับ ถ้าเกิดพูดอย่างเดียวเนี่ยนะครับ อาจจะยังไม่เห็นภาพนะครับว่าการค้าระหว่างไทยกับกัมพูชานั้นคึกคักขนาดไหน ลองหันไปดูตรงนู้นนะครับ จะเห็นเลยว่ารถบรรทุกซึ่งบรรทุกสินค้าจากไทยนะครับ ไปสู่ฝั่งของกัมพูชานั้น ดูสิครับ สุดสายตาเลย นี่คือปริมาณของมันนะครับ ว่าเยอะขนาดไหน วันต่อวันนะฮะ ผมมาที่นี่เนี่ยประมาณเป็นชั่วโมงชั่วโมงแล้ว รถก็ยังไม่ขาดสายเลย ก็ยังเยอะแบบนี้อยู่ ผมได้พบกับคุณประมวลเขียวขำ รองประธานเลขาธิการสภาหอการค้าจังหวัดสระแก้ว ท่านได้อธิบายถึงการทำงานในแต่ละวันของเจ้าหน้าที่ และผู้คนที่เข้าออกณจุดผ่านแดนแห่งนี้ครับ เป็นที่น่าขบคิดนะครับว่า หากเมื่อถึงเวลาของการรวมตัวกันเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนขึ้นเมื่อใด คงมีการปรับตัวในด้านการทำงานมากมาย ทั้งระบบระเบียบการเข้าออกจุดผ่านแดน หรือการค้าขายระหว่างกัน ซึ่งจะทำให้เกิดความคล่องตัวจากการขนถ่ายสินค้า การเข้ามาจับจ่ายใช้สอยของผู้คน รวมถึงการท่องเที่ยว ซึ่งจะเป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจในย่านบุรพาทิศของเรา
การผลิตทางการเกษตรที่ดีและเหมาะสมหรือ จี เอ พี หมายถึงระบบการผลิตที่ถูกต้องในฟาร์ม โดยพิจารณาตั้งแต่พื้นที่การปลูก การดูแลรักษา การเก็บเกี่ยว และการจัดการหลังเก็บเกี่ยว เพื่อให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพ และมีความปลอดภัยต่อการบริโภค ซึ่งประเทศไทยได้มีการจัดทำระบบ จี เอ พี ของแต่ละพืช มาตั้งแต่ปี พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด โดยกรมวิชาการเกษตร และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ประเทศไทยจะเข้าร่วมประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน กรมวิชาการเกษตรจึงต้องเร่งจัดตั้งระบบ โดยใช้ จี เอ พี ปรับประสานระดับปริมาณสารพิษตกค้างสูงสุดในอาหาร ที่ยอมรับให้มีได้ของยาฆ่าแมลง ในผลิตภัณฑ์ที่มีการค้าอย่างแพร่หลาย ให้สอดคล้องกับแนวทางของสากล
โครงการในอนาคตเนี่ยกรมก็คงจะต้องขยายค่ะขอบเขตการดำเนินการตรวจสอบรับรองแปลง จี เอ พี ร่วมกับกรมส่งเสริมการเกษตร เพื่อให้มีการตรวจรับรองแปลงแหล่งผลิตของเกษตรกรเนี่ยให้เกษตรกรเข้าสู่ระบบดังกล่าวได้ได้รวดเร็วนะแล้วก็กว้างขวางครอบคลุมไปทั่วทุกพื้นที่การเพาะปลูกทั่วประเทศนะคะซึ่งในอนาคตเนี่ยเราจะเน้นให้เกษตรกรรายย่อยเนี่ยมารวมกลุ่มกันนะคะซึ่งจะทำให้ตรวจสอบรับรองแปลงเนี่ยง่ายขึ้นนะคะแล้วก็รวดเร็วขึ้น แล้วก็มีผลผลิตที่เพียงพอกับความต้องการของตลาด
ระบบ จี เอ พี จะช่วยสร้างความมั่นใจในด้านคุณภาพและความปลอดภัยของอาหารให้แก่ผู้บริโภค รวมถึงลดผลกระทบแก่สิ่งแวดล้อมอีกด้วย
ด่านคลองลึก ประตูเชื่อมเส้นทางระหว่างไทยกัมพูชา สองมิตรประเทศร่วมชายคาเดียวกัน ในอนาคต เมื่อทั้งสองประเทศเข้าสู่ เอ อี ซี สถานที่แห่งนี้อาจต้องปรับระบบเพื่อรองรับเศรษฐกิจการค้าที่จะขยายตัว ซึ่งเส้นทางที่เชื่อมต่อกันจากด่านแห่งนี้ ไม่เพียงแค่การค้าระหว่างไทยกับกัมพูชาเพียงอย่างเดียว แต่ยังสามารถที่จะขยายเส้นทางการขนส่งไปถึงประเทศลาวและเวียดนามได้อีกด้วย คุณประมวลเขียวขำ รองประธานเลขาธิการสภาหอการค้าจังหวัดสระแก้ว
เราก็มาผลักดันต่อนะฮะซึ่งทั้งสามอย่างเนี่ยส่งในนามของประเทศกัมพูชา
ได้เปิดเผยถึงแผนการพัฒนาเศรษฐกิจการค้าชายแดน
หรือไปผลิตที่กัมพูชา
ณจังหวัดสระแก้วแห่งนี้ว่า
ที่ลาวซึ่งเขาได้
เมื่อ เอ อีซีเกิดขึ้น
เวลา มูลค่าในการ
ทางจังหวัดต้องมีการปรับตัวอย่างแน่นอน
นี่มันเราเราอยู่
การค้าโดยโดยโดยรวมแล้วของไทยเนี่ยมันควรจะต้องพัฒนายังไง
การค้าของประเทศไทยเนี่ยนะฮะจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
เราได้เปรียบ หลายๆอย่างจริงๆเราไม่อยากจะพูดถึงว่าได้เปรียบเสียเปรียบ
อืม
เมื่อเราพูดถึงสิบประเทศเนี่ยนะฮะถ้าหากว่าประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ย สามารถที่จะร่ำรวยขึ้นมาได้นั่นคือความสำเร็จ อยู่กับเรานะฮะแต่ว่าประเทศไทยเนี่ยเรามีสินค้าอย่างที่ผมบอกนะฮะว่าหลายๆอย่างที่ มีความนิยมแม้กระทั่งประเทศเวียดนามเองนะฮะเขาก็จะมี ความนิยมของของไทยมากกว่านะฮะเพราะว่า อย่างเสื้อผ้าเนี่ยนะฮะดูดีเหมือนกันนะฮะแต่ว่าไปใส่สักทีเดียวสองทีเนี่ยของเขาไปละของเราดีกว่านะฮะส่วนอย่างอื่นหลายๆอย่างอย่างรถอีกนะที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ยผลิตในไทยเนี่ยส่งออกพวกคูโบต้าพวกอะไรวันนี้ออก รถ รถเกี่ยวข้าวเนี่ยประมาณ สี่ห้าสิบคันนะ
ไม่เพียงแต่การค้าการลงทุนที่มีการแลกเปลี่ยนหมุนเวียนกันเท่านั้น การพัฒนาเส้นทางการท่องเที่ยวระหว่างสองประเทศ ก็เป็นเรื่องจำเป็นเช่นกัน ด่านบ้านคลองลึกแห่งนี้อยู่ในเขตติดต่อกับบ้านปอยเปต จังหวัดบันเตียเมียนเจย ประเทศกัมพูชา ที่นี่เป็นเส้นทางที่เชื่อมไปยังสถานที่ท่องเที่ยวระดับโลก อย่างเมืองเสียมเรียบ ซึ่งเป็นที่ตั้งของปราสาทหินชื่อดังระดับโลก อย่างนครวัดนครธม โบราณสถานที่แสดงถึงความยิ่งใหญ่ของอารยธรรมโบราณแห่งอุษาคเนย์ นอกจากปราสาทน้อยใหญ่นับร้อยแห่งในเสียมเรียบของประเทศกัมพูชาแล้ว จังหวัดสระแก้วของเราก็นับได้ว่ามีจุดร่วมทางวัฒนธรรมที่เหมือนกันกับกัมพูชาอย่างหนึ่ง คือโบราณสถานสมัยขอมที่มีอยู่ในเขตจังหวัดสระแก้วเช่นเดียวกัน ขึ้นไปทางอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วที่นี่เป็นที่ตั้งของปราสาทสะเดาะก๊อกธมปราสาทขนาดใหญ่ที่ได้รับการบูรณะขุดแต่งจนสำเร็จปราสาทแห่งนี้ถือเป็นโบราณสถานที่ชาวจังหวัดสระแก้วมีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะเป็นปราสาทหินที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออกของประเทศไทยปราสาทสะเดาะก๊อกธมมีชื่อเดิมว่าปราสาทเมืองพร้าวเป็นศาสนสถานฮินดูที่สร้างขึ้นตามลักษณะศิลปะเขมรแบบคลังบาปวนในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบห้าถึงสิบหก เป็นปราสาทที่มีชื่อเสียงอย่างมากในหมู่นักวิชาการเนื่องจากมีความเกี่ยวข้องกับศิลาจารึกที่สำรวจพบในพื้นที่ก็คือจารึกสะเดาะก๊อกธมหลักที่หนึ่งซึ่งเป็นจารึกเดียวที่เล่าเรื่องราวย้อนหลังขึ้นไปอีกราวสองร้อยปีกล่าวถึงต้นตระกูลพราหมณ์คนแรกในรัชสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่สองผู้ทรงรวบรวมอาณาจักรเจลบกและเจลน้ำเข้าด้วยกันและสร้างเมืองพระนครขึ้นจึงกลายเป็นหลักฐานอ้างอิงที่สำคัญในการกำหนดยุคสมัยของประวัติศาสตร์เขมรและประวัติศาสตร์ศิลปะเขมรตั้งแต่ยุคแห่งการสร้างเมืองพระนครมาจนถึงในรัชสมัยของพระเจ้าอุทัยทิตยวรมันที่สองหรืออาจพูดง่ายๆก็คือจารึกที่ขุดพบที่นี่ทำให้สามารถศึกษาถึงต้นกำเนิดของอาณาจักรพระนครที่เคยเรืองอำนาจในดินแดนสุวรรณภูมิมาตั้งแต่พุทธศตวรรษที่สิบสองและทำให้เราได้รู้ว่าปราสาทหินหลายแห่งทั้งในไทยและกัมพูชาสร้างขึ้นในสมัยใดและเป็นศิลปะในรูปแบบใดนอกจากปราสาทหินอันงดงามของจังหวัดสระแก้วแล้วยังมีเส้นทางการท่องเที่ยวอารยธรรมที่เข้าไปยังดินแดนของประเทศกัมพูชาอีกจุดหนึ่งนั่นก็คือเส้นทางการเข้าสู่ปราสาทบันเตียชมาในเขตอำเภอทมอพวกจังหวัดบันเตียเมียนเจยตอนนี้นะครับผมก็ได้ข้ามด่านของประเทศไทยมาแล้วนะครับกำลังจะมุ่งหน้าไปบันเตียชมาครับซึ่งระยะทางเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ กิโลนะครับแต่แต่ว่าตอนแรกเนี่ยก็คือตกใจเพราะว่าพี่คนขับเขาบอกว่าจะใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งก็เลยว่าเฮ้ยทำไมมันนานจังเลยแค่สี่สิบห้านาทีเองตอนนี้รู้แล้วครับ <laughs> นั่งมามามาประมาณสิบห้านาทีเนี่ยคือถนนมันค่อนข้างจะขรุขระครับแล้วก็เป็นถนนลูกรังอยู่เลยการเดินทางก็เลยต้องชะลอหน่อยจะไปเร่งรีบก็ไม่ได้นะครับอย่างที่เห็นว่ามันก็อย่างเงี้ยแล้วขรุขรุขรุขระหลุมก็เยอะหน่อยนะฮะก็ใช้เวลานานหน่อยแล้วเราก็กำลังจะมุ่งหน้ากันไปที่บันเตชมาซึ่งคือปราสาทที่สร้างขึ้นนะครับในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดซึ่งก็ถือว่าสำหรับประเทศกัมพูชาแล้วในยุคนั้นเนี่ยเป็นยุคที่รุ่งเรืองมากครับเดี๋ยวตามมาดูว่ามันจะว่ามันจะสวยงามขนาดไหนนะครับ ความพิเศษของปราสาทบันเตียชมาที่ทำให้นักท่องเที่ยวสนใจเข้าไปเยี่ยมชมนั้น คือปราสาทแห่งนี้มีลักษณะที่เหมือนกับปราสาทบายนหรือที่เรียกกันว่านครธมในเมืองเสียมเรียบ เนื่องจากเป็นปราสาทที่สร้างขึ้นในสมัยเดียวกัน คือสร้างในรัชสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด สร้างขึ้นเพื่ออุทิศแด่เจ้าชายศรีสรินทรกุมาร พระราชโอรสผู้เคยร่วมทำศึกขับไล่กองทัพจามปา และสถาปนาเมืองพระนครขึ้นใหม่อย่างมโหฬาร ความงดงามของปราสาทแห่งนี้อยู่ที่ลวดลายการแกะสลักของกำแพงในแต่ละด้าน ที่บอกเล่าเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ ที่เคยเกิดขึ้นในรัชสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด ทั้งการศึกสงคราม สภาพสังคมของชาวพระนคร และรูปเคารพทางศาสนาครับ สิ่งที่ผมและผู้มาเยือนทุกคนอยากเห็นก็คือ พระพักตร์ของพระโพธิสัตว์บนยอดปราง ที่มีลักษณะเหมือนที่ปราสาทบายน แม้จะไม่มีมากเท่า แต่ก็สร้างความน่าอัศจรรย์ได้ดียิ่ง เมื่ออยู่ท่ามกลางความรกครึ้มของต้นไม้และซากปรักหักพังของหิน ที่ดูเหมือนว่าเราเพิ่งได้เข้ามาค้นพบโบราณสถานลึกลับกลางป่าเป็นคณะแรกๆ นี่คือเสน่ห์อย่างหนึ่งของการได้เข้ามาเที่ยวชมหนึ่งในโบราณสถานอันยิ่งใหญ่ และอยู่ไม่ไกลชายแดนประเทศไทยมากเท่าไหร่นะครับหากในอนาคตเมื่อมีการสร้างเส้นทางที่เชื่อมต่อกันระหว่างเขตชายแดนไทยมาจนถึงปราสาทบันเตียชมาแห่งนี้ ผมคาดเอาไว้นะครับว่าที่นี่จะเป็นเส้นทางการท่องเที่ยวที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของทั้งสองประเทศอย่างแน่นอน จังหวัดสระแก้วยังมีเสน่ห์อีกมากมายทางด้านเศรษฐกิจ การค้า การท่องเที่ยว ที่ทำให้ตลาดชายแดนแห่งนี้มีความสำคัญทางด้านเศรษฐกิจของทั้งสองประเทศ และในอนาคตเมื่อเราก้าวเข้าสู่ เอ อี ซี ความร่วมมือกันของทั้งสองประเทศยิ่งเป็นสิ่งจำเป็นต่อการพัฒนาศักยภาพทางการค้า การลงทุน การท่องเที่ยว ที่จะสร้างชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนทั้งสองประเทศ ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นในอนาคต
เพื่อเตรียมความพร้อมสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน กรมวิชาการเกษตรจึงเร่งพัฒนามาตรฐานสินค้าพืช เพื่อความเข้มแข็งให้กับเกษตรกรไทย ในด้านคุณภาพที่ได้มาตรฐานและปลอดภัยสำหรับคนทั่วโลก การจะทำให้สินค้าได้มาตรฐานและปลอดภัย จะต้องอยู่ภายใต้มาตรการด้านสุขอนามัยและสุขอนามัยพืช เพื่อใช้ควบคุมสินค้าเกษตรและอาหารไม่ให้เกิดโทษต่อชีวิต หรือผลเสียต่อสุขภาพของชีวิตมนุษย์ พืชและสัตว์ โดยมาตรการดังกล่าวจะตั้งอยู่บนพื้นฐานของความเป็นไปได้ในการตรวจวิเคราะห์ และการประเมินข้อมูลที่ถูกต้องทางวิทยาศาสตร์
กรมก็คงจะปรับปรุงระบบการกักกันพืชทั้งระบบนะคะให้ให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับมาตรฐานสากล โดยการที่ เราอาจจะตั้งเรามีโครงการที่จะตั้งหน่วยหน่วยงานที่จะรวบรวมข้อมูลในเรื่องพืชแล้วก็ศัตรูพืชทั้งทั่วโลกนะคะเพื่อให้ใช้ในการวิเคราะห์การประเมินความเสี่ยงศัตรูพืชให้รวดเร็วยิ่งขึ้นเราก็จะต้องมีการปรับปรุงมาตรการสุขอนามัยพืชให้เป็นไปตามให้สอดคล้องกับมาตรฐานสากลทุกฉบับนะคะรวมทั้งพัฒนาระบบการออกใบรับรองปลอดศัตรูพืชให้เป็นไปตามมาตรฐานสากล
มาตรฐานสินค้าที่ดีเป็นหัวใจสำคัญที่จะทำให้สินค้าเกษตรของไทยแข่งขันได้กับทุกประเทศทั่วโลก ไม่ใช่แค่เพียงประเทศในกลุ่มสมาชิกอาเซียนเท่านั้น ชมรายการย้อนหลังหรือร่วมเสนอความคิดเห็นติชมรายการได้ที่ www ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช อาเซียนเจอร์นี หรือทางอีเมล อาเซียนเจอร์นี แอท จีเมล ดอท คอม